ครับ รอชมได้เลย แม่น้ำท่าจีนครับ นะครับรู้เรื่องครับ มีตัวยังไงก็ไม่รอดอะ ถ้ามีตัวนะ ดำแล้วครับ พี่ลงมานี่เลย ขออภัยพี่ หลังบ้านน่ะ เข้ามือเซียนนี่ว่าครับนี่ เอาไหม
หลังบ้านเนี่ย
หนาเหือนมา
เนี่ย
ได้ไหมเนี่ย
ยัง
ยังพี่
ตัวเล็กกินเนี่ยกินแล้ว
กินเลยนะ โอ้โห ไง
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่
ติดปึ๊ดติดนะ
ติดฝา
อ๋อมาถึงก็ได้ดูเลยเว้ย
ไม่ใหญ่ดิ
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ก็ให้กินเถอะ แน่นอนเลย
เรือไม่เหมาะ
ฮะ
เรือมันไม่เหมาะนั่นไป
ลำเล็กไง
ใช่มันต้องใหญ่กว่านี้พี่
มันคงเคง
ใช่ผมนั่งเรือใหญ่ๆมันแล้วมาเจออย่างนี้โอ้โหไป
เมาตายห่าเลย
ใจคอไม่ดีเลย
<laughs>
กะกลัวจะล่มมาดิ
โหล
ไอ้ห่าแถวนี้มันไซส์ใหญ่
แจ๋ว
ใหญ่ไม่ใหญ่
โอ้โห
กินง่ายกินไว
แน่ว่ะเฮีย
ไม่เกิน2 นาที ได้ตัว
น่าจะใหญ่
โอ้โห ใหญ่ๆน่าอยู่
เมื่อวานนี้7-8 โลเลยนะ
หวาน
ครับใช่
7 โล7 โล 9
7 โล 9
เอาอีกปะปื๊ด
เอาดิ
ซ้ำปะ
ทำไหม
มีอีกเหรอ
ตัวมีตัวใหญ่
หมี
มีเพิ่มมีตัวใหญ่